ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ วันนี้ วันนี้คนที่เกิดวันศุกร์ระวังในเรื่องของเอกสารนะคะ ระวังเรื่องของเอกสารสัญญิงสัญญาต่างๆนะคะ อย่าค้ำประกันใครนะคะ โดยไม่จำเป็นนะคะ พยายามดูเอกสารให้ให้รอบคอบนิดนึงนะคะ คุณจะมีเรื่องให้หงุดหงิดกวนใจนะคะ มีเรื่องคิดหนักคิดมากคิดเยอะนะคะ ใครที่จะไปสอบราชการไปติดต่อราชการนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องเอกสารนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องระวังนิดนึง ช่วงนี้คุณต้องแบกรับภาระกับปัญหาอะไรหลายๆอย่างนะคะ มีเรื่องให้กุ้มอกกุ้มใจ มีเรื่องคิดหนักคิดมากนะคะ ช่วงนี้นอนไม่หลับคิดมากคิดเยอะนะคะ ระวังเอกสารมีปัญหา ระวังปัญหาเกี่ยวกับคดีความนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขท้ายบัตรประชาชนนะคะ เลขท้ายบัตรประชาชน แล้วก็เลขที่บ้านให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือสีแดงนะคะ สีแดง สีเขียว แล้วก็สีเทาให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์ ให้โชคค่ะ